จัดใหญ่ งานวันชาวสารภี หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีของดีทั่วแดน ที่หอประชุมอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกหก นายเลอยศ พุทธชิโนรสกุล นายอำเภอสารภี เป็นประธานประชุมผู้เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมจัดงาน วันชาวสารภี หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีของดีทั่วแดนประจำปี สองห้าหกหก ตามโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านอำเภอสารภี โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันจัดเป็นครั้งที่สอง หลังจากปีที่ผ่านมาจัดครั้งที่หนึ่งประสบความสำเร็จงดงาม โดยกำหนดจัดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ณ บริเวณสนามกีฬา สถานีรถไฟ หมู่ที่ห้า
อนุรักษ์ฟื้นฟูการ
ตำบลยางเนิ้งท่องเที่ยว เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการเกษตรให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีศักยภาพ
กิจการ
และแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ในการรองรับนักท่องเที่ยว และสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชน ส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน การพัฒนาสินค้าโอท็อป วิสาหกิจชุมชน การแสดงศิลปวัฒนธรรม ประเพณีล้านนา รวมไปถึงการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติ โดยเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอสารภี ในพิธีเปิดงานวันที่หนึ่งมีนาคม มีการจัดขบวนแห่แสดงโชว์สินค้าของดีทั่วแดน ตามถนนสายต้นยางสารภี มายังจุดที่จัดงาน มีการแสดงบนเวที ทั้งการฟ้อนเล็บ และนางรำย้อนยุค การจัดการประกวดนางงามสารภี ประกวดนางงามขวัญใจเฮือนสารภี ในแนวนางงามสุขภาพ การประกวดพระเครื่องกรุโบราณ จัดแสดงแผงพระเครื่อง การจัดมุมจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีสารภี การประกวดรำวงย้อนยุค
การประกวดฟ้อนเล็บ
การจัดรถม้ารถรางนำเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร บริการนักท่องเที่ยวที่มาในงานดังกล่าว ที่เป็นไฮไลท์จะเป็นการประกวดสาวงามที่เตรียมเปิดรับสมัครสาวงามในท้องถิ่น มีรางวัลสูงถึง หนึ่งแสน บาท พร้อมมงกุฎเพชรทรงเวียงกุมกาม บนเวทีที่อลังการรูปทรงเวียงกุมกามเช่นกัน ข่าวคืบหน้า News24 สถานีประชาชนจะนำเสนอในโอกาสต่อไป ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ และมานพ วรรณวงศ์ ฝ่ายข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนอาคารหลังใหม่ครอบอาคารหลังเก่าหนึ่งหลัง
รายงาน
ซึ่งอาคารหลังเก่าคืออุโบสถจะมีลวดลายปูนปั้นนะเจ้าลวดลายกีบโบข้อมโบหงายลวดลายรูปมังกรไข่มังกรเปิดสร้างอาคารหลังใหม่ครอบไว้ อาคารหลังเนี้ยนะเจ้าอยู่ใต้ถนนอยู่นะเจ้าข้างๆเขาเนี้ยนะเจ้าแล้วก็ตั้งหลังปุ้นมีกำแพงทะลุเข้าพื้นถนนอยู่นะเจ้าแต่ก่อนเขาบอกว่าพื้นถนนใต้ถนนนี้ จะมีโบราณสถานขนาดใหญ่ได้ชื่องานว่าทศธาเบิกฟ้าเวียงกุมกามนครโบราณใต้พิภพนะเจ้าจากที่นี่ประกอบกับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระพันปีหลวงนะเจ้า และในหลวงรัชกาลที่สิบทั้งสองพระองค์ก็ได้เสด็จมาเปิดงานแสงสีเสียงมาได้ประมาณเกือบสามปีละนะเจ้า อันนี้คือวัดหลวงประจำเมืองนะเจ้าก้นถ้วยใบนั้นจะเขียนภาษาจีนด้วยก้นถ้วยหกคำคำว่าอ้าหมิงวันลี่เหนียนสือนะเจ้า ก็คือสมัยราชวงศ์หมิงอยู่ในยุคกษัตริย์วันลี่ ซึ่งสมัยก่อนคงเป็นเครื่องบรรณาการจากจีนมาถึงที่เวียงกุมกามตรงนี้ เหมือนลักษณะเป็นภาพลวงตาภาพลวงตานะเจ้าคงจะเกี่ยวกับมุมเจดีย์ที่เราหันเนี่ยว่าสิบแปดละหมู่นะเจ้าแม่น้ำปิงก็ได้พัดพาดินตะกอนนะเจ้ามาทับถมที่เวียงกุมกามของที่นี่ยากจะฟื้นฟูกลายเป็นเมืองร้างไปที่สุดประกอบกับแม่น้ำปิงเปลี่ยนสายตัวนะเจ้ามาได้ไหลผ่านเวียงกุมกามดังเคย ปัจจุบันน้ำปิงไหลล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วทั้งสี่ด้านด้วยกันนะเจ้า แล้วก็มีแปดเหลี่ยมตรงมุมนี้บรรท้องว่าศาลผีเสื้อบรรท้องฮ้องว่าเสื้อวัดก็คือเทวดาที่ปกปักรักษา บริเวณวัดแห่งนี้มีแท่นบูชาสี่เหลี่ยมที่วางดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้าแท่นหนึ่งนะเจ้ากรมศิลปากรขุดครั้งแรกขุดเจอเจดีย์ก่อนนะเจ้าหรือเฉพาะฐาน ถัดไปด้านหน้าเป็นวิหารล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วทั้งสี่ด้านด้วยกันนะเจ้าลักษณะรูปบัวหลังเจียนหลังเต่าส่วนอาคารหลังใหม่ครอบอาคารหลังเก่าหนึ่งหลังซึ่งอาคาร